มาไลฟ์สดต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็หั่นมะม่วงกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามาผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ วันนี้ก็จะทำ เกี่ยวกับ น้ำเชื่อมนะคะ เพื่อนๆจ๋า มาเลยค่ะ ส่วนประกอบของน้ำเชื่อมเราก็จะมี น้ำตาล1กิโลนะคะ น้ำตาล1กิโลกรัม นี่ค่ะ น้ำตาล1กิโลกรัม เอาน้ำตาลทรายนะคะ มะม่วงหนึบค่ะ มะม่วงหนึบ ใส่ลงไปเลยนะคะ อุ้ยเห็นไหม เพื่อนจะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยว เอาลงนิดหนึ่งก่อนนะ น้ำตาล1กิโลกรัมแล้วนะคะ ใครยังไม่เข้ามาเข้ามานะคะ เข้ามาเลยค่ะ เพราะว่า มันจะต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ มะม่วงหนึบค่ะ ทำจากมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ทำจากแก้วขมิ้นนะคะ ต่อจากเมื่อวานนี้เลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ มันนานเกินไปแล้วก็ทำไม่ทันนะคะ วันนี้เราก็เตรียมตัวเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ มะม่วง3กิโล น้ำตาลทราย1กิโลนะคะ ต่อมะม่วง3กิโล แล้วก็เกลือ 1ช้อนชานะคะ ช้อนชาช้อนกาแฟนี่ค่ะ เกลือ แล้วก็ น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูทำเพื่อว่า มันจะได้ คงสีสันสำหรับไอ้ มะม่วงนะคะ สีสันสวยงาม แล้วก็เอาน้ำใส่เลยค่ะ ของเราน้ำเราจะใส่1ลิตรนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลทราย1กิโล ต่อมะม่วง3กิโลกรัมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เกลือ1ช้อนชา น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ไปตั้งไฟ เราก็เตรียมไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมีการ เห็นไหมคะ ไกลเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ เราจะขยับกล้องมาใกล้ๆนะคะ ขยับกล้องมาใกล้ๆเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆเนาะ ทำคนเดียวค่ะ มันก็จะขลุกขลักนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋า ต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เราก็ ปอกมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ปอกมะม่วงแล้วก็ ทิ้งไว้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ มันก็จะสีเหลือง สีเหลืองสวยงามมากนะคะ เพื่อนๆ เราก็เตรียมพร้อมไว้เลยนะคะ เพื่อนๆ รอน้ำเชื่อมละลายแป๊บหนึ่งนะคะนี่ พอน้ำตาลละลายนะคะ น้ำตาลละลายเราถึงจะใส่มะม่วงลงไปนะคะ เพื่อนๆ มะม่วงหนึบค่ะ มะม่วงหนึบทำจาก มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ โชว์ไว้ตรงนี้มะม่วงแก้วขมิ้น สีเหลืองสวยงามเลย เราใช้มะม่วงหามๆนะคะ อย่าใช้มะม่วงสุกมันจะเละนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณ 18 ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ต่อจากเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานเราทำวิธีปอก แล้วก็ หั่นนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เนี่ย อย่าให้บางมาก แล้วก็อย่าให้หนามากกัน ถ้าหนามาก น้ำตาลมันก็จะไม่เข้าเนื้อนะคะ คนไหนสงสัยอะไรคอมเมนต์มาเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า คอมเมนต์มาเลยนะคะ คอมเมนต์มาเลย ทักทายกันมาได้นะคะ ทำกินก็อร่อย ทำขายก็ได้นะคะ ทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะ หน้านี้มะม่วงเยอะนะคะ มะม่วง ล้นตลาดแล้วราคาถูกด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณ 32 ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สด สวัสดีทุกคนค่ะ เราก็อีกคนหนึ่งที่ เราก็มีมะม่วงเยอะนะคะ มะม่วงเราก็จะเยอะมากเลยทีนี้ ขายก็จะราคาถูกนะคะ เรามีทั้งมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็มะม่วงแก้วขมิ้นเราก็มีนะคะ เรามี มะม่วงเราก็มีหลายอย่างนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มันล้นตลาดค่ะเพื่อนๆจ๋า พอน้ำตาลละลายเราก็ใส่มะม่วงลงไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเห็น ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแค่น้ำท่วมนะคะ พอน้ำท่วม มะม่วงแก้วขมิ้นสีเขาจะสวยมาก เอามะม่วงอื่นก็ได้นะคะ แต่มะม่วงอื่นสีเขาจะซีดลงมาหน่อย แต่แก้วขมิ้นนี่สีเหลือง สวยน่ารับประทานนะคะ ขอบคุณ 32 ล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจกันนะคะ ช่วยกดหัวใจด้วยค่ะ คอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ กว่าเราจะมาทำให้เพื่อนๆชมได้นะคะ เราก็ <laughs> ฝึกหัดทำมาตลอดนะคะเพื่อนๆ ที่บอกให้ฟังอ่ะ กระทะแรกนี่ <laughs> ไม่สวยเลยค่ะ ไม่สวยเพราะว่าเรากะขนาดของมะม่วงไม่ถูกนะคะ ว่าเราจะเอาขนาดบางหรือว่าหนา แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะอยู่ตัวแล้วค่ะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่มาชิมก็บอกว่าใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ ใช้ได้ นี่ค่ะ เราก็จะใส่แค่ พอเรากดลงไปเนี่ยน้ำท่วมมะม่วงนะ ก็พอก่อนนะคะ ที่เหลือเราก็จะทำทีหลังนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณ 56 ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมาก เช็คเรตติ้งแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าอยู่ตรงนี้มันก็จะไกลสัญญาณ Wi-Fi หน่อยหนึ่งนะคะ ทีนี้ระหว่างที่เรารอเนี่ย เราจะไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะคะ เราก็จะตั้งไฟจนกว่า มะม่วงของเรานี้จะใสนะคะ หรือว่าจะสุกตามที่เราต้องการก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณหนูนุ้ยลูกแม่อ้วน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่พร แม่พรชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาทำมะม่วงหนึบนะคะมะม่วงหนึบที่ทำมาจาก มะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ รอ มันก็จะนานนิดนึงนะคะ เราก็ เตรียมไว้แล้วนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะนี่ทำเสร็จแล้วเราก็เตรียมมาแล้วนี่ นะคะ พอหลังจากที่สุก มะม่วงสุกแล้วเป็นสีใสๆแล้วนะคะ เราก็ยกลงทั้งน้ำทั้งเนื้อนี่ค่ะยกไว้จนเย็นนะคะ ทิ้งไว้เย็นเสร็จแล้วก็ ช้อนออกมา ทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะคะ ช้อนออก มาค่ะมาค่ะ แม่พรมากินกับพี่นะคะ ทุกคนค่ะ ใครมานะคะ ได้มะม่วงกลับไปแล้วก็มากินฟรีนะคะขอเชิญนะคะที่ ตำบลโป่งแดงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะคะ บ้าน Madam Kapi Tanner นี่ค่ะ เราก็จะมีกระจาดมานะคะนี่เราเอาอันนี้ลองเพราะว่าเรากลัวว่าน้ำเชื่อมมันจะไหลลงไปนะคะ ก็เลย มันสะเด็ดน้ำแล้วไม่ต้องไหลแล้ว พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเรียงตากได้เลยนะคะเพื่อนๆ ดูสีมันนะคะเพื่อนๆจ๋าสีสวยมาก ขอบคุณ62ล้านดวงใจขอบคุณ65ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราก็จะมาเรียงเลยนะคะ เรียงเอาตากวันนี้แดดก็ เหมือนเช่นเคยค่ะผุผุโผล่เหมือนเช่นเคย แต่ก็ยังไม่มีฝนตกนะคะ เหมือนจะฝนตกเหมือนว่าฝนจะตกแต่ไม่ตก ดูชิ้นมันนะคะ เราทำชิ้นขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราตากแล้วเนี่ย เขาก็จะหดลงเหลือนิดหนึ่งนะคะ ถ้าทำบางมันจะบางแหววเลย มันก็จะมีหนึบอย่างที่เราคิดนะคะ ทีนี้เราก็ เมื่อวานนี้หั่นให้เพื่อนๆชมแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ วันนี้ก็มาต่อตรงที่ เราจะทำให้เพื่อนๆดูให้จบ จะได้ทำบางคนไปหัดทำเป็นอาชีพได้นะคะ อร่อยมากค่ะ ไม่ติดฟันไม่เหนียวนะคะ กินอร่อย ถ้าเราทำมะม่วงกวนมันจะเหนียวมันนะคะ บางคนก็บอกว่า มะม่วงกวนกินไม่ได้เลยเหนียวติดฟัน เราก็แปรรูปไปอย่าง อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน ในเมื่อมะม่วงเราขายไม่ออกอย่างเงี้ย เราก็จะนั่งให้มันเน่าก็ใช่ที่อยู่นะคะ เพื่อนๆจ๋า หาวิธีแปรรูปเพื่อเก็บไว้กินนานๆนะคะ เพื่อนๆ เราก็ทำครั้งที่3แล้วค่ะเพื่อนๆ ทำครั้งแรกก็ไม่ได้โชว์อะไรเพราะว่า กลัวมันจะกินไม่ได้ ขอบคุณแม่พร ขอบคุณแหวนแอนไดรนะคะ ขอบคุณ ใครอีกคนนึงชัยชิดยอดปีนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะที่เข้ามาดูเข้ามาชมวิธีการทำของเรานะคะ นี่เราจะ ทำให้เพื่อนๆชมว่าเราตากยังไงนะคะ เรามีวิธีการตากที่ ปลอดภัยไหมสะอาดไหมนะคะ เราทำกินเองเราก็ต้อง ทั้งทำขายเนี่ยค่ะ ต้องมีความสะอาดอยู่ในตัวนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถึงเราจะอยู่บ้านนอกเราก็หาทางที่ มันจะได้สะอาด มันสุขภาพของเรานะคะ มะม่วงยังมีเยอะค่ะเพื่อนๆ ของเรามะม่วงปีนี้มันออก ไม่พร้อมกันค่ะ ก็เลย เหมือนก็เยอะ แล้วมันมาออกมาชนกับท้องตลาดนะคะ ท้องตลาดก็ราคาถูกมากเลย เราก็เลยทำให้เพื่อนๆชมนะคะว่า เราแปรรูปอย่างนี้น่ะ ถ้าเกิดมีคนติดใจมาชิมและติดใจสั่งทำอย่างนี้นะคะ สั่งไป ทีนี้ก็จะมีปัญหาตรงที่ว่า มันไม่ได้แห้งสนิทนะคะ มันพอหนึบๆ ทีนี้ถ้าอยากให้ปลอดภัยก็เอาไปอบอีกสักรอบหนึ่งนะคะ อบเพื่อ ป้องกันเชื้อโรค ป้องกันความสะอาดอะไรอย่างนี้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเราก็ทำให้เพื่อนๆชมนะคะขนาดนี้ อย่างนี้เสร็จแล้วก็ไปตากได้เลยนะคะเพื่อนๆแหมมองไกลๆเหมือนเลยเนาะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณ แมนดี้นะคะ แมนดี้ทักทายค่ะทักทายทุกคนค่ะ พี่ไก่ไม่ใส่ประแจ พี่ไก่ได้ทำคลิป วิธีทำคลิปไหมคะจะได้ไป ทำค่ะทำค่ะทำคลิป แต่อันนั้นไม่ใช่มะม่วง แก้วขมิ้นนะคะที่ทำไปนะ่ะทำคลิปของ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะน้ำดอกไม้เพิ่งจะทำไป2 อาทิตย์ก่อนนี้แหละค่ะ แต่วันนี้ทำไลฟ์สดนี่ค่ะแต่ก็ แก้วขมิ้นค่ะ เป็นไงคะสวยไหมคะสีสวยมากเลย ใครจะทำตามใครจะไปดูได้ในคลิปนะคะ แล้วก็จะมีลงว่าแก้วขมิ้นก็จะลงให้นะคะ เพราะว่าสีมันจะไม่เหมือนกัน มะม่วงน้ำดอกไม้สีมันก็จะ จางนิดหนึ่งนะคะ สีสวยมากเลยนะคะนี่เหลืองสวยเลย ทีนี้เราจะให้ชมว่าเราตากไว้ที่ไหนนะคะ เราก็จะมีคอนโดนะคะเราก็ซื้อคอนโดมา ระหว่างนี้เราก็พยายามกดมะม่วงให้มันลง ให้จมน้ำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้ามันอยู่เหนือน้ำอย่างนี้มันจะแห้ง มันเหมือนมะม่วงแห้งค่ะเพื่อนๆถ้าแบบนี้นะคะ ก็คือมะม่วงแช่อิ่มเราดีๆนี่เองใช่ไหมคะเพื่อนๆชิมก่อน อร่อยค่ะ นี่ค่ะคอนโดของเรา ที่เราทำหั่นเมื่อวานนี้นะคะเราก็ทำแล้วแล้วก็ใส่ในคอนโดของเราเนี่ย จะเอาออกให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะแห้งใกล้จะได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณ 16 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณแสวงโคตรสิริ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ อันนี้ ที่หั่นเมื่อวานนี้นะคะ เราก็ เสร็จแล้วก็ตากไว้ในคอนโดของเรานี่นะคะ อันนี้มันก็จะสะดวกนะคะเพื่อนๆเนี่ยสะดวกแล้วมันมีซิป ปิดเปิดด้วยนะคะ ใส่ได้3ชั้น ป้องกันแมลงวันนะคะ แมลงวันหรือแมลงอื่นๆเข้ามารบกวนนะคะ นี่ค่ะเดือดแล้วค่ะ เราใช้เตาถ่านนะคะ เพื่อนๆเราไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะคะ เพราะว่าเตาถ่านมันจะแรงตอนแรก มันก็เข้า กับวิธีการทำเลยนะคะ ตอนแรกไฟแรงอีกต่อไป เตาถ่านมันก็จะค่อยๆเบาลงนะคะ ทีนี้เรา เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ใส่ วิธีการใส่นะคะ ก็จะใส่ ข้างล่างหรือว่าข้างบนก่อนนะคะ ตรงกลางไว้ที่หลังนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะใส่ ข้างล่างก่อน แล้วก็นับดูนะคะ ใส่ก็ไม่ยากค่ะ ต้อง มันกว้างถาดเราก็พอดีกับ ชั้นของคอนโดเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่ชั้นล่างเสร็จแล้วเนี่ยชั้นล่างเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นนะคะ ชั้นล่างเราใส่สีชมพูไว้ มาทีนี้ชั้นกลาง ชั้นกลางนี่ก็คือจะใส่สุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่า ความกว้างของมันจะใส่ได้พอดีนะคะ เราก็วางลง แล้วค่อยๆใส่นะคะ ที่เราเรียงไว้มันก็จะได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็จะไปรูดเรารูดซิปขึ้นมาเนี่ยค่ะ แมงวันก็เข้าไม่ได้ มันเห็นไหมคะ ตรงนี้มันมีซิปนะคะ ก็เป็น3ชั้น ทีนี้เราก็ไปแขวน ตากแดดไม่ได้เลยนะคะ เป็น3ชั้นนะคะนี่ เราจะแขวนไว้ตรงนั้นก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
สองตัว
นี่ค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะใสแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ใกล้แล้ว
เออ หลังแข็งโซ่เลยกู
ใกล้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆใกล้เสร็จแล้ว พอเรา ดูว่าเนื้อมันใสนะคะเนื้อมันใสอันนี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะอีกแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะอีกแป๊บหนึ่ง พอใสเสร็จแล้วเราก็เอาลงมาพักให้ ทั้งมะม่วงแล้วก็ทั้ง น้ำเชื่อมเย็นลงนะคะค่อยตักออกนะคะ เหลืองน่ากินมากเลยค่ะทุกคน ขอบคุณทั้งหมด86ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณแม่พรค่ะ ขอบคุณ แมนดี้ขอบคุณแสวงนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณหนูนุ้ยลูกแม่อ้วนด้วยค่ะ ขอบคุณแหวนแหวนทันเนอร์ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะคะ เข้าใจกันไหมคะที่ เวลาเราหั่นเราก็จะหั่นแบบ ให้มันหนานิดหนึ่งนะคะอย่าหั่นเล็กมาก สวัสดีค่ะน้องวันเพ็ญ สวัสดีค่ะเจ้าของช่องสวัสดีค่ะ FC วันเพ็ญน้องวันเพ็ญช่องอะไรคะ บอกชื่อช่องมาด้วยนะคะขอบคุณคุณสมคิดรัศมีสวัสดีค่ะทักทายทุกคน FC วันเพ็ญโน้ต5จ้า ชื่อช่องใช่ชื่อช่องวันเพ็ญโน้ต5ไหมคะ แล้วพี่มาดามจะตามไปนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะเนี่ยเอาประมาณนี้นะคะประมาณนี้โอเคเลยนะคะโอเคเลย ถ้าบางไปนะเวลาเราใส่น้ำเชื่อมไปแล้วเขา จะเปื่อยนะคะ ก็กดลงเรื่อยๆตอนนี้ได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆได้แล้วเนี่ย เขาก็จะใส เหลืองใสเลยเหลืองสวยเลยแหละมะม่วงแก้วขมิ้นเขาจะสีสวย ให้เพื่อนๆชมนะคะเนี่ยสี เหลืองสวยมากเลย ถ้าแดดดีๆก็ตากแดดเดียวนะคะหนึบเลยหนึบอร่อยแล้วไม่ติดฟันนะคะ ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคนใส่ฟันปลอมนะคะขอโทษเพื่อนๆด้วย นะคะ เอาค่ะไลฟ์สดวันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุน Madam Kapi Tanner มาโดยตลอดนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ